กูแตกกูแตก
ตายตายตายตัว
ไม่ตายไอ้เหี้ย
อุ้ยเอทีโฟ
หมดยังครับ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดฝั่งขวาสองตัวสองตัวสองตัว
หมดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
ขวามาเยอะนัดเยอะมาก
หลังรถถังนี่ตัวนึง ไอ้รถถังปังเนี่ย
โอ้โหเยอะโคตรเยอะอะ
หลังไอ้
เหี้ยมือสไนแกนฮอปนี่แม่งนอนยิงกูเพลินเลยนะ
อยู่ข้างหลัง The the bridge is clear the bridge is clear guys just take the side.
นิกกี้ไปเคลียร์นิกกี้ไปเคลียร์
สะพานยังไม่เคลียร์
ฝั่งไกลอะฝั่งเกิดเราอะตี
โกฮิวหน่อย
มาตัวพี่มัดระวัง
โกฮิวหน่อย
ซ้ายหมดซ้ายหมด
เขามีเขามีเขา
Homing homing come to you guys.
เหลือเหลือเหลือไม่กี่ตัวนะเข้ามาแล้วนะผมอะ
ผมเป็นนกนะผมเป็น
ขวามา
เกิดแตกเกิดแตกแล้วเกิดแตกแล้ว
เคลียร์ที่ข้อในตีสองหมดเลยใช่ป่ะทั้งชั้นหนึ่งทั้งชั้น
Guys, be careful.
ถ้าสองก็เคลียร์แล้วแต่ว่า
Engineer squad is here.
ไม่ได้ไม่ได้เช็คอะ
เคลียร์เกิดมาแล้ว เฮ้ยไอสัตว์เกิดเลย
หลบผมกันสองตัว
เกิดอยู่นี่เกิดอยู่นี่
หมดหมดละ
เฮ้ยเรียกกูบอกว่า ดันแล้วนะ
หน้าหน้าสองเอ้ยหน้าหน้าหน้าหนึ่งมาหน้าหนึ่งมา
หน้าหนึ่งเข้าหน้าหน้าหนึ่งเข้านะหน้าหนึ่งเข้า หน้าหนึ่ง You can move you can move guys you can move you can move to C one.
มาช่วยเหยียบที่หนึ่งแล้วกูอ่ะ
กดเกิดไว้ให้นะ
มันอยู่ตรงกลางอะตรงกลางระหว่างสี่สองกับสี่หนึ่ง
อยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเข้าอยู่นะ
เข้าเข้า C สองไปตัวชั้นล่างห้องซ้าย
ตัว
แล้วก็หนึ่ง squad อยู่หน้าอยู่หน้า
ใต้
โลกาโลกา
ใต้ tower ใต้ tower ตัว
ไอ้กาวเกียร์
Clear clear side clear guys.
Enemy right hand.
Enemy right hand coming. Enemy right hand coming on the left side.
ไลท์ไลท์ทางอยู่ซ้ายไลท์ไลท์แทงอยู่ซ้ายไลท์แทงอยู่ซ้าย
สิบแปดวิมีเกิดไวเดี๋ยวรถเกิดจุ่มในซ้าย
เฮียสไนใหม่อ้อมตายว้าเฮียโคตรไกลเลยสามร้อยเมตรเชี่ยเห็นมากปะ
โดนอะไร
สไนไอ้ที่สไนร้อยนัดอะ ไอ้เฮีย
สไนที่อะไร ทำเรื่องจับ
แปด
เดี๋ยวพี่รอ ถ้าถึงจังหวะใกล้ทำปีสองเดี๋ยวพี่ไปมุก
โชกโชกโชกหน้าโชกหน้าตีนัดอะเยอะ
เยอะจริงเยอะจริง
ตอนนี้เขาดันสวนขึ้นมาอยู่นะ
โดนป้อมปืนโดนตรงนี้กูโดนตรงนี้กูโดนตรงนี้
ระวังนะ โชกนัดอะเยอะเยอะมาก
จุดได้ปะ
สามตัวเขาเดี๋ยวตรงเนี้ย
ลงใต้ดินจะลงจะลงใต้ดินที่ครึ่ง ลงใต้ดินไปแล้ว
จุดด้วยออฟจุดด้วย
ชุบพี่อะไรพี่ดูไม่มาดิเฮีย
ตายหมด
เยอะมีอีกสองตัว
ตายหมดออฟเฮ้ย
สองตัวสองตัวสองตัว
หมดหมดหมด
อ่า one squad on the right side be careful guys.
ไอ้ลิคุพร้อมทำปีสองยังพี่ก็จะไป
เกิดอยู่แล้วหน้ารถถังอะรถถังหน้าบ้านมันอะ
Yeah yeah yeah.
เฮียแน่น
ไปครบตีมันปีสองอ่ะ
ห้อยมา
กูสองคนเข้าซ้ายแล้วนะ
โอ้โหหลังไอ้เหี้ย
เห็นอะไรเนี่ยพวกเหี้ยเนี่ย
ล็อก
ในบ้านมีโล่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหโดนแฟนตัวเองแทนไอ้เหี้ย
เอ้ยโล่โล่ในบ้านโล่ในบ้านตรงบันไดตรงบันไดสองตัว
ตายหมดแล้ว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 
โล่หนึ่ง ขึ้นบันไดไปแล้วยิงจากหลังบ้านได้ปะ
หลัง
ตัวโล่อะ
โอ้โหหลังหลัง
กดเกิดไวนะ
เกิดหลังแดงแน่เลย
ลงมา
โดดลงมาตรงมาตรงลงตรงศพอะ
เอาแม่งว่ะเอาแม่งว่ะเอาแม่งว่ะ เฮ้ยหมดหมดเอ้ยเหลือบนหัวกูตัวเดียวเหลือบนหัวกูตัวเดียว
ตาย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 
สวยมาก
อยู่ใน site ตัวเดียว
ใช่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 
เสียดายว่ะยิงพลาด
ขอดู beacon
อยู่ใน site ตัวเดียวข้างซ้ายสองตัวละเป็นหมอ
ตรงนี้น่าจะไม่มี
นอนอยู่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 ใน
ว่า beacon อ่ะไอ้เฮียรู้นะไอ้เฮียไอ้เฮียคอมันอยู่แถวนี้เว้ย
เอ็มมาขึ้นเกาหลีมา
หมอยังอยู่นะอาร์ม
เอ็มมาเปิดเกิดแล้วนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ขึ้นมาตีหนึ่งไอตัวหนึ่งตรงหินเนี่ยหินปิงแดงเนี่ยตายแล้วตายแล้ว
ตามพี่ตามพี่แม่โอเคป่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะสร้างป้อมกลางมอสสมองให้พี่หน่อยป่ะ What's up?
อุ้ย
ตายหมดตายหมด
Yeah, if if you if you guys get destroyed.
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตัวตาย
ไอ้ดำน้องขวาสุดตี
ได้เพื่อนได้
ขวามานัดมาเห็นปะ
อ๋อ
ตาย
หอที่สองมีนะด้านซ้าย
ตายอีก
ขวาขวาไกลเลย
ตายอีก
ตายอีก
แล้วหมอตัวเดียวแล้วหมอตัวเดียวไอ้เหลือเหลือ
เอ็มวัน เอ็ม วันถ้าโดนแฮกก็บอกนะเดี๋ยวเอารถแทง
ตาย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 
โอเคโอเค
ตายตาย
You can keep it to me on on the on the D one on the D one uh the light tank. พี่หินไปพี่หินไปเลยนะพี่
เฮ้ยมีเกิดตรงนี้เหรอวะมีเกิดตรงนี้
มีมีมีเฮ้ยตัวนี้มาหน้าหน้ามา
Guys, yep, but never mind, guys.
ตายตายตายนะนัดไหวตายนัด
ตายหมดตายหมด
เกิดเกิดบนหอแต่
ถ้าแฮกรถได้บอกนะ
โอ้ตายตายหมดซ้ายไม่ไหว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 
มาเกิดมาเกิดขวามามามาเกิดขวาร
ถอยู่ซ้ายรถอยู่ซ้ายไม่ไม่หมายถึงว่าซ้ายมันนะไม่ไหว
อ๋อ
ไอ้ซ้ายเกียร์หมดซ้ายเกียร์หมดสามตีเกียร์หมด
รถถังอยู่ซ้ายนะ
เฮ้ย
ไอ้ถนน
โชกขวาโชกขวาลงโชกขวาลงระวังกัด
รถถังอยู่ไหน
ได้บ้านครับได้บ้านครับได้บ้านแล้วนะ
รถถังรถถังอยู่หน้ารถถังอยู่หน้าบ้าน
เออข้างล่างมาข้างล่างมา
ด้านขวาโดนด้านขวาโดนนะ
ซ้ายซ้ายโดน
left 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 tank contact left tank contact on left side on the left side
เฮ้ยมันมีเกิดหลังบ้านกูเว้ย
ตัวอาจจะมีที่นะ
พี่หินโดนติดพี่หินติดบังเกอร์ guys we have three tanks. เฮ้ยเราทำเราทำเราทำไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนัดขึ้นมาทำไอ้นี่นะครับ มันเดินกระจายกันนะ